ห่วงลูก
ไมโลกินกล้วย
แต่ ทั้งหมดก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอก
ขอมือก่อนลูกขอมือก่อน
จนกระทั่งมีชาวบ้านเพื่อนบ้านติดต่อมาว่าเจอลูกชายคนเล็กแล้วก็เลยรีบไปหาลูกชายก่อน
ขอมือก่อน ขอมือขอมือข้างนี้
เนี่ยฮะเจอตอนที่เจอสภาพลูกชาย
<laughs> อืม
โอ้โหตกใจมากด้วยความเป็นแม่ แล้วก็ยังไม่กล้าบอกด้วยว่าพี่แกได้ตายไปแล้วนะเพราะว่าถูกซ้อมจากกลุ่มนี้ ผู้เป็นพ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนำศพลูกชายคนโตไปชันสูตรแล้วมีญาติติดตามไปด้วยยังทำใจไม่ได้ถือว่าทารุณและรุนแรงโหดร้ายเกินไปขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดลักษณะของชายที่เข้ามาควบคุมตัวก็น่าจะเป็น
อ่ะ
กลุ่มของทหารอันนี้ชาว
ค่ะ
อ่ะ
บ้านบอกรวมถึงพ่อกับแม่บอกเพราะว่าแต่งชุดลายพรางเข้ามาแล้วมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงพยายามเข้ามาขอเคลียร์นี่เป็นประเด็นร้อนในพื้นที่นะครับนี่
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คือคุณแม่
โอ้
นี่คือคุณแม่ตอนที่รู้เรื่อง เอาล่ะเดี๋ยวเราตามต่อ
ค่ะ
ว่าสรุปสุดท้ายจะจบยังไงประเด็นนี้นะครับ
ปิดท้ายไปดูพิษณุโลกหน่อยค่ะแผ่นดินที่ยุบตัวลึกประมาณ
อ่ะเร็วมา
30-40 เซนติเมตรเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะไล่ไปประมาณ 20 เมตรลอดใต้ถุนบ้านไป เกิดวันที่ 13 เมษายน